WWE ทู เค ไนน์ทีน เป็นอีกเกมที่ผู้ชมขอกันมาให้รีวิวมาก จากด้วยชื่อเสียง เสียงนะไม่ใช่เสีย ว่าเป็นเกมมวยปล้ำที่ดีที่สุดในนามของ ทู เค เลยหรือเปล่า เรามาพิสูจน์กัน ทู เค ไนน์ทีน เริ่มจัดจำหน่ายในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด เป็นช่วงที่ เอ เจ Styles กลายเป็นแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สมัยที่สอง และครองได้นานที่สุดของอาชีพแกเลย จนเป็นตัวตึงประจำ SmackDown และเป็นแบบหน้าปกของเกมนี้ด้วย แถมจัดอีเวนต์ให้ผู้เล่นมาแข่งกัน เพื่อปะทะกับ เอ เจ ตัวจริงชิงเงินรางวัล หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐอีก ถือว่าโปรโมทสุดๆเลยนะสำหรับเกมนี้ เกมจะลงให้กับเครื่อง PlayStation โฟร์ Xbox One และ พี ซี โดยยังคงได้ทีมงานยุคเจ้าเดิมแล้วก็ได้ Visual Concept มาเป็นผู้ช่วย และหลังจากภาคเก่าๆที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะว่า เฮ้ย ทำเกมซ้ำซาก น่าเบื่อ เชื่องช้า แถมภาคใหม่ๆช่วงหลังๆก็ทำแค่ปรับนู่นนิดนี่หน่อยแล้วก็เอามาขาย กลายเป็นเสือนอนกินดูดตังแฟนมวยปล้ำเล่น คราวนี้ทีมงานเลยอยากแก้ไขครับ โดยต้องการตอบโจทย์แฟนมากขึ้นครับ โดยการใส่ความเป็นแอคชั่นให้มาก แต่ยังคงเป็นความ simulator อยู่ แต่ก็ทำให้ตัวเกมไวขึ้น smooth ขึ้น การเตะต่อยทำได้รุนแรงขึ้นแม่นยำขึ้น และถ้าเราปรับการบาดเจ็บออกไปและ reverse ได้ไม่จำกัด ก็ยิ่งทำให้ตัวเกมมีความเป็นแอคชั่นมากกว่าภาคที่ผ่านมาเยอะเลย อาจจะยังไม่ถึงขั้น Here Comes the Pain ที่อัดกันตุ้มตามตุ้มตาม แต่ก็มีความไวความลื่นไหลอารมณ์คล้ายๆกับ SmackDown ภาคเก่าๆอยู่ มาดูที่นักมวยปล้ำครับ เกมภาคนี้จะเป็นการเปิดตัวของขวัญใจแฟนๆยุคปัจจุบันพอสมควรเลย ทั้ง Andrade Bianca Belair Kairi Sane Liv Morgan และ Sarah Logan Mandy Rose Shayna Baszler Street Profits Heavy Machinery Pete Dunne Velveteen Dream Tyler Bate และตัวเด็ดของภาคนี้คือ The Undisputed Era ที่มาพร้อมกับขวัญใจของแฟนๆอย่าง และก็อีกมากมายเลยทีเดียว แถมยังเป็นการกลับมาของเชลตัน เบนจามิน รวมถึงเป็นภาคสุดท้ายของคริส เจริโก ณ ตอนนี้ด้วยนะ แต่เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมา ในส่วนของ ดี แอล ซี ครับ ก็เป็นการเปิดตัวของ Ricochet อี ซี ทรี Dakota Kai Lacey Evans Candice LeRae Mike and Maria Viking Raiders และการกลับมาของ Bobby Lashley และตำนานอีกมากมาย นอกจากนี้ถ้าใคร pre-order ก็จะได้รับ Rey Mysterio ที่เพิ่งกลับมาใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ปี สองพันสิบแปด พร้อมกับ Ronda Rousey ที่เพิ่งเปิดตัวไปใน wrestlemania ปีเดียวกันนี่แหละ สำหรับผมถือว่าคุ้มมากนะ Pre-order เพราะผมชอบที่จะได้นักมวยปล้ำจริงๆ ไม่ใช่แบบเอาคนลงคนเหล็กมาอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมชอบที่ได้นักมวยปล้ำจริงๆมากกว่า และได้มันทั้งสองตัวเนี่ย ก็ถือว่าชวนให้ Pre-order มากๆสำหรับยุคนั้นนะ และจากนักมวยปล้ำทั้งหมดที่มี ทำให้เกมนี้มีนักมวยปล้ำให้เลือกใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าเลยนะ อาจจะมีตัวซ้ำๆบ้าง แต่โดยรวมถือว่าเยอะสุดสำหรับสมัยนั้น แต่ถามว่าหูยมีขนาดนี้ มันน่าจะครบแล้วมั้งไม่น่ามีขาดใคร มันก็ยังมีอยู่บ้างครับ คือแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที โทมัสโซ ชัมปา ที่มีรายงานว่าเขาบาดเจ็บเลยไม่ได้ไปสแกนหน้า แต่เป็นไปได้ครับว่าตกลงค่าตัวไม่ได้ รวมถึงนิกกี้คอส และบัดดี้เมอร์ฟี่หรือบัดดี้แมทธิว ที่แกไปเปลี่ยนกิมมิคใหม่ครับผมลดน้ำหนักไปอยู่รุ่น ทูโอไฟว์ Live แต่ว่าโอ้โหมันเปลี่ยนไปตอนที่เกมพัฒนาไปแล้วอ่ะ คงเอาแกมาใส่ไม่ทันหรอก รวมถึงตำนานอย่างมิกโฟลีที่เคยมีมาแทบทุกภาคเลยช่วงหลังๆเนี่ย แถมมีตั้งสี่กิมมิค อย่างน้อยต้องมีสักหนึ่งกิมมิคโผล่มา แต่ภาคนี้ไม่มีสักกิมมิคเลย แต่ไม่เป็นไร ใครที่หายไปสร้างเอาได้ครับ นักมวยปล้ำหายไม่ใช่ปัญหา ดี แอล ซี ด้วย ถ้าไม่อยากซื้อก็สร้างเอา ขี้เกียจสร้างก็โหลดเอา ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วกันสำหรับจำนวนนักมวยปล้ำเนี่ย กราฟิกเขาพัฒนาให้คมชัดขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยครับ แต่ส่วนตัวผมมองแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่ แมตช์การปล้ำก็นำการปล้ำแบบ ห้า คนกลับมานะครับ จากภาคที่แล้วไม่ได้มีปล้ำได้แค่ไม่สี่ก็หกคน แล้วก็เพิ่มการปล้ำกติกาพิเศษให้กับการปล้ำหลายๆคนมากขึ้นครับ แมตช์หลังฉากก็ได้เพิ่ม Wyatt Compound มา แมตช์ Royal Rumble สามารถกำหนดได้เลยว่าให้คนนี้ออกมาคนที่เท่าไหร่ หรือจะสุ่มเหมือนเดิมก็ได้ รวมถึง Royal Rumble หญิงล้วนก็เริ่มจากภาคนี้เช่นกัน สนามก็มีมาให้มากมายครับ ทั้งสมาคมอินดี้ สมาคมในเม็กซิกัน ญี่ปุ่น และอีกมากมาย นอกจากนี้ยังเพิ่มระบบพิเศษเข้ามาที่เรียกว่า Payback จะเป็นการพลิกเกมสำหรับผู้เล่นที่โดนเล่นงานอย่างหนัก โดยเมื่อโดนโจมตีจะทำให้เกจ Payback ถูกสะสมขึ้น และเมื่อเต็มแล้วก็สามารถใช้ความสามารถพิเศษได้ ซึ่งก็มีอยู่สองระดับครับ ระดับแรกก็คือสกิลธรรมดาอย่างสปริงตัวขึ้นมา โจมตีแรงขึ้น รวบกด reverse อัตโนมัติอะไรแบบนี้ ส่วนระดับสองจะเป็นสกิลที่โหดกว่าอย่างพ่นสารพิษ โลโบ แต่ต้องใช้ในแมตช์ที่ไม่ผิดกติกานะ ไม่งั้น ดี คิว แน่นอน แล้วก็พวกล่องหนหายตัว ขโมยท่าไม้ตาย เพิ่มความทนทานและก็อีกมากมายเลย หรือเป็นสกิลที่เพิ่มความสนุกในการพลิกเกมได้ตลอดเวลาครับ ไม่ใช่แบบเอาแต่อัดอยู่ฝ่ายเดียวชนะแน่นอน อาจจะโดนพลิกเกมในช่วงหลังๆก็เป็นได้ นอกจากนี้ก็ได้เพิ่มโหมดใหม่ที่เรียกว่า ทู เค Tower จะเป็นการปล้ำไต่ระดับจนพิชิตหอคอยได้ตามสไตล์ Mortal Kombat จะมีทั้งแบบผ่านด่านปกติกับปล้ำแบบ Gauntlet ที่พลังชีวิตจะไม่ฟื้นขึ้นเลย พลังเหลือเท่าไหร่ก็ไปปล้ำตามสภาพนั้น ซึ่งในโหมดนี้ก็จะมีหอของอังเดรที่ต้องพิชิตเพื่อจะเอาโหมดหัวโตมาใช้ และอีกหอพิเศษครับของ เอ เจ ที่พิชิตแล้วจะได้ เอ เจ ทองคำพลังเต็มร้อย น่าเสียดายครับที่เซิร์ฟเวอร์ปิดไปแล้ว เพราะว่า Challenge อันนี้เป็น Challenge ออนไลน์ครับทำให้ปัจจุบันถูกถอดออกไป ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ปลดล็อกหรือว่าเพิ่งซื้อแผ่นมาเล่นอะไรแบบนี้ อดไปตามระเบียบครับ เหมือนผมนี่แหละปลดล็อกไม่ทัน โหมด Showcase ก็ได้กลับมาอีกครั้งครับ คราวนี้เป็นเรื่องราวของ Daniel Bryan ที่เล่าตั้งแต่เปิดตัวมาเป็นตัวประกอบแพ้ให้กับจอห์นซีนาในศึก Velocity ศึกเล็กๆเลย กลับเข้ามาใหม่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที ปะทะ The Miz รวมทีม Hell No ชนะซีนาและคว้าชัยสุดยิ่งใหญ่ใน wrestlemania ครั้งที่ สามสิบ จนบาดเจ็บต้องเลิกปล้ำไป จนกลับมาอีกทีใน wrestlemania ครั้งที่ สามสิบสี่ คู่กับเชนแม็กแมน แล้วก็ปิดท้ายด้วยแมตช์พิเศษที่นำไบรอัน แดเนียลสันจากสมาคมอินดี้มาปะทะกับแดเนียลไบรอันใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องราวและโชว์แมตช์สำคัญออกมาได้ครบถ้วน แถมมีเจ้าตัวออกมาบรรยายความรู้สึกก่อนปล้ำด้วย โหมด Universe ก็เพิ่มเข็มขัดได้มากขึ้น cutscene เยอะขึ้น การสร้างเข็มขัดสามารถใส่รูปด้านข้างเข็มขัดได้แล้ว Money in the Bank ก็สามารถปรับแต่งได้เช่นกัน แล้วก็สามารถใช้ในโหมดทั่วไปได้ด้วย การสร้างตัวละครไม่ต้องพูดเยอะครับ ทำได้ทุกอย่างอะ แล้วก็ได้เพิ่มการสร้างตัวละครแบบ Minecraft เข้ามาในเกมอีก มาดูที่โหมดอาชีพกันครับ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆที่ผมรีวิวไม่ว่าจะเป็น ทู เค สิบห้า สิบหก สิบแปด แล้วแต่ สิบเจ็ด นะครับที่ยังไม่ได้รีวิว แต่ไม่ว่าจะภาคอะไรก็ให้ความรู้สึกเหมือนกันเลยครับ คือจืดชืด น่าเบื่อมาก และผมไม่เคยเล่นจบเลยตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบแปด เพราะทนไม่ไหวครับ โหมดอะไรทำไมไม่มีความน่าดึงดูดให้เล่นต่อได้ขนาดนี้ นักมวยปล้ำที่เล่น ไม่มีกิมมิค เป็นแค่นักมวยปล้ำใหม่ ปล้ำไต่ระดับจนเป็นแชมป์โลก ไม่มีเรื่องราวมา support ให้น่าสนใจขึ้น และพอเกม ทู เค ไนน์ทีน ออกมาครับ ผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวว่า เฮ้ย มันพัฒนาอะไรขึ้นหรือยัง คงออกมาเหมือนเดิมแหละ มันโอ้โหตั้งสี่ภาคแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ แต่พอหลังจากสร้างตัวเสร็จเข้าเกมปุ๊บ cutscene มาพร้อมเสียงตัวละครเราเลย เฮ้ย ตัวละครเราพูดได้แล้ว จากเดิมเป็นใบ้มาตลอด แล้วเริ่มมาเราก็ไม่ใช่นักมวยปล้ำหน้าใหม่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ด้วย แต่ให้เราเริ่มจากการเป็นนักมวยปล้ำอินดี้มาก่อน ให้ปล้ำในโรงยิมเลยตั้งแต่เริ่ม คือเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากครับ เพราะปกติเราต้องเริ่มจาก Performance Center ไป เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วขึ้นค่ายใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เราเริ่มเป็นนักมวยปล้ำจากสมาคม บี ซี ดับเบิลยู สมาคมที่ Baron Blade ผู้ต่อสู้ตั้งแต่ภาค สิบห้า นะครับ จนผันตัวมาเป็นนักมวยปล้ำระดับแนวหน้า แล้วก็กลายเป็นโปรดิวเซอร์ในภาคต่อไป แล้วก็สร้างสมาคมใหม่ขึ้นมาเอง โดยไม่ว่าเราจะตั้งชื่ออะไรครับ เราถูกเรียกว่าบัส เป็นนักมวยปล้ำอินดี้ที่รับกำจัดแมลงไปด้วยครับ เพราะว่าเป็นกิจการครอบครัวนะ แถมรายได้ไม่ค่อยดีครับ เลยต้องอาศัยนอนอยู่ในรถตู้คันนี้ เลยถูกเรียกว่าบัสครับ ที่เป็นเสียงของผึ้งอะไรเงี้ย โดยเราจะเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายธรรมะที่คลั่งมวยปล้ำมาก และบังเอิญโชคดี มีแมวมองอย่างเชฟออฟ เอ้ย แมตต์บูม มาดูฝีมือคู่ต่อสู้เรา แต่เราทำได้ดีกว่าครับ เลยถูกทาบทามเข้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปแทน หลังจากนั้นเรื่องราวก็มีทั้งหักหลังหักมุม หลุดไปอยู่ในโลกของแมท แต่ก็ไม่ได้หลุดโลกหลุดทะเลเหมือนภาค ยี่สิบ นะ โดยเริ่มต้นเราจะมีทรัพยากรอย่างจำกัดนะครับ ทั้งท่าปล้ำ ฉากปล้ำ เสื้อผ้า หน้าผม มีแค่ไม่กี่อย่างเอง เราต้องสะสมเงินมาเปิดการ์ดเพื่อปลดล็อกของต่างๆในเกมครับ แล้วก็ต้องคอยอัพพลังตัวละครด้วย โดยในโหมดนี้จะมีสกิล Payback เหนือธรรมชาติมาให้ สาม สกิล คือหมัดพิฆาต ที่เพิ่มพลังในการต่อย ทุ่มหันหรือโหดที่เพิ่มท่าทุ่มแบบสุดพลังมาให้ แล้วก็ชาร์จท่าไม้ตายได้ โดยจะสามารถเลือกใช้ หนึ่ง ใน สาม นี้ หรือจะเป็นสกิล Payback ปกติเหมือนนักมวยปล้ำทั่วไปก็ทำได้เช่นกัน และตัวสร้างก็จะมี tower พิเศษไว้เก็บเงินครับ ซื้อการ์ดพวกนี้แหละ แล้วก็ในสมัยที่ยังออนไลน์ได้ ยังมี quest ย่อยรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนมาให้เล่นด้วย แถมยังมีการไปโจมตีนักมวยปล้ำจากโหมดอาชีพของคนอื่นด้วยนะ แต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ tower พื้นฐานที่ติดมากับตัวเกมเพียงอย่างเดียว มาดูข้อดีของเกมครับ ระบบการเล่นลื่นไหลกว่าเดิมมาก และ balance ความเป็น action กับ simulator ได้ดี ไม่เฉื่อยช้าเกินไป แล้วก็รวดเร็วเกิน หรือเป็นการใช้ engine ตั้งแต่ภาค ทู เค สิบห้า ถึง ยี่สิบ เลยนะ ทำออกมาได้ดีที่สุดเลย ระบบการสร้างก็สร้างได้อิสระครับ สร้างได้ทุกอย่างอะ ต่อให้ไม่ใช่แฟน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือไม่ชอบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สามารถสนุกกับเกมนี้ได้ครับ โดยเอามาสร้างเป็นสมาคมที่เราชอบได้เลย Showcase ถือเป็นหนึ่งใน showcase ที่ยังรักษามาตรฐานได้ ก่อนที่จะมาเละตุ้มเป๊ะในภาค ยี่สิบสอง โดยมีแมตช์สำคัญสำคัญบอกเรื่องราวการเติบโตของไบรอันไว้ได้ดี อาจจะไม่ได้นำแมตช์สำคัญออกมาทั้งหมดครับ เพราะบางคนก็ไม่อยู่ในเกมแล้ว แต่ที่ให้มาสำหรับผมถือว่าสมกับเป็น showcase ที่โชว์แมตช์สำคัญบ่งบอกถึงความเก่งกาจของไบรอันได้ดีในระดับหนึ่งเลย โหมดอาชีพ หรือที่เรียกว่า My Player ในภาคนี้ บอกเลยนะครับตั้งแต่ภาค ทู เค สิบห้า จนถึง ยี่สิบสาม ที่ผมรีวิวไปเนี่ย ภาค สิบเก้า คือ the best นะครับสำหรับผมนะ เพราะมันเหมือนดูหนังสารคดีของนักมวยปล้ำคนหนึ่งกว่าจะไต่เต้ามาถึงจุดนี้ได้ให้แฟนๆชอบอ่ะ เขาต้องทำอะไรบ้าง ไม่ใช่ขึ้นปล้ำอย่างเดียว นั่งอ่านเท็กซ์ในมือถือจนโด่งดังอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ เราก็ต้องเห็นนี่ครับว่าพระเอกทำอะไรมา ผ่านอะไรมาบ้าง และพระเอกก็ต้องมีพื้นหลัง มีบุคลิก มีอารมณ์ และที่สำคัญมีเสียงพากย์ครับ โดยได้ เอ เจ Kirsch หนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน Tough Enough ฤดูกาลที่ ห้า มาพากย์เสียงให้ แล้วก็ทำได้ดีระดับหนึ่งเลย ทำให้ดูเพลินจนแบบเล่นจบแล้วรู้สึกว่ายังอยากเล่นอีกอะแต่แม้เนื้อหาไม่ได้พลิกแพลงครับ มันก็เนื้อหาเดิมๆเนี่ยแหละ คนล่าฝันอยากเป็นนักมวยปล้ำ แต่ระหว่างทางก็มีเรื่องราวสนุกสนานให้รับชม อาจมีหลุดโลกไปช่วงหนึ่ง แต่ว่าเนื้อหากับกิมมิคก็พอเข้าใจได้อยู่ว่าทำไมต้องหลุดโลกแบบนี้ มีบทสนทนาฮาๆสอดแทรกตลอดเวลา ถือว่าคุ้มค่าในการใช้เวลาเล่นครับ โหมด Tower ก็ทำออกมาได้สนุกสนาน มี quest รายวันให้แฟนติดกันพอสมควรเลยสมัยนั้น แต่เสียดายครับ โหมด Tower ถูกแทนที่ด้วย My Faction ไปแล้ว นอกจากนี้ก็ได้เพิ่มแอนิเมชันใหม่ๆเข้ามา เพิ่มการใช้ โอ เอ็ม จี ผ่านกรงเหล็ก และรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายที่คงบรรยายในคลิปนี้ไม่หมดอย่างแน่นอนครับ เป็นไง ฟังดูแล้วเหมาะกับเป็น ทู เค ที่ดีที่สุดหรือยัง มันก็เป็นไปได้นะสำหรับผู้เล่นหลายๆคนเลยแหละ แต่ถ้าถามว่าเป็นเกมมวยปล้ำที่ดีที่สุดในโลกเลยหรือยัง ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้ไม่ไปถึงจุดนั้นได้ครับ มาดูข้อเสียครับ แม้การปล้ำ smooth ขึ้น แต่ก็ยังติดๆขัดๆอยู่ไม่ได้ลื่นไหลเหมือนเกม SmackDown ภาคเก่าๆ อะไรแบบนี้ ฉาก Wyatt Compound เห็นตอนแรกโอ้โห มันต้องมีลูกเล่นหลอนๆฮาๆอยู่ในฉากแน่นอน เปล่าเลยครับ เป็นแค่ฉากเฉยๆ เก้าอี้โยกได้ที่ตั้งไว้เนี่ย แต่หยิบมาใช้หรือทำลายไม่ได้เลย ตั้งให้เกะกะเล่น ให้ปล้ำอยู่ในฉากโล้นๆอย่างเงี้ย มีแค่รถนะครับที่พอใช้ประโยชน์ได้คือเหวี่ยงอัดเข้ารถ Showcase ทำออกมาได้ดีแล้วครับ แต่แมตช์มันน้อยไปหน่อยนะ ถ้าให้เทียบกับป๋าโตที่ค่อยๆเล่าเรื่องจะได้เห็นการเจริญเติบโตครับ อันนี้คือคัดแต่สำคัญมาอย่างเดียวเลย คือแบบเนื้อล้วนๆครับ จนแบบไม่มีน้ำมาให้ซดสักนิดนึงเลย และแม้ผมจะบอกว่าโหมดอาชีพนี้เป็นโหมดที่ดีที่สุดสำหรับ ทู เค แต่มันไม่ได้ถึงขั้นยอดเยี่ยม แค่ว่าดีเฉยๆครับ เพราะว่ามันสั้นมากประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงก็จบแล้ว แถมเนื้อหาก็เป็นเส้นตรงครับ มีตัวเลือกแค่พวกแมตช์การปล้ำแล้วก็เครื่องแต่งกาย แต่ถึงจะเลือกยังไงครับ ตอนจบเหมือนกันหมด ทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากเล่นซ้ำอีกทีอ่ะ เพราะเรารู้เนื้อเรื่องไปหมดแล้ว และพอเราเล่นจบแล้วคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาได้ ก็จะสุ่มนักมวยปล้ำมาให้สี่คนครับ เดี๋ยวให้เราเลือกปล้ำ และพอชนะเสร็จก็สุ่มมาใหม่อีกสี่คน เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าผู้เล่นจะเบื่อแล้วก็เลิกเล่นไปเองนั่นแหละ และที่บอกว่าสั้นนะครับ สั้นแค่ไหนคิดดู ผมเล่นจบไปแล้ว แล้วก็เล่นแมตช์สุ่มมาหลายแมตช์ พิชิตทาวเวอร์มาพอสมควร พลังตัวละครอยู่แค่เจ็ดสิบกว่าเองอะ คือถ้าอยากอัพให้เต็มอะ ต้องเล่นซ้ำไปกี่รอบคิดดู และตัวที่เราสร้างเหมือนจะเอาไปใช้ในโหมดทั่วไปหรือ Universe ของเราไม่ได้ด้วยนะครับ และไม่สามารถใช้ตัวสร้างที่โหลดจากชุมชนออนไลน์อ่ะ มาใช้ในโหมดนี้ได้ครับ เพราะเกมบังคับให้เราสร้างใหม่ทั้งหมด แล้วก็มีทรัพยากรน้อยๆ เพื่อจะให้ไปเปิดหาของในการ์ดสุ่มเหล่านี้แหละ แต่ถ้าใครไม่ชอบวัดดวงนะครับ สามารถไปซื้อเสื้อผ้าหรือท่าปล้ำที่เราชอบได้เลย แต่ขอบอกนะครับว่าของหนึ่งอย่างนี่โอ้โหราคาเป็นหมื่นเลยอะ แต่ปล้ำทีได้แค่หลักร้อย คิดดูต้องปล้ำกี่แมตช์กว่าจะได้มาหนึ่งอย่างอะ และแม้แต่พวกตำนานที่ต้องใช้เงินซื้อในเกมนะครับ ราคาสูงพอสมควรเลย จนผมยังปลดล็อกแทบไม่หมดเลยอะ คือกะจะให้คนใจร้อนทนไม่ไหวครับ เติมเงินในเกมไปซื้ออย่างแน่นอน เพราะสามารถใช้เงินจริงซื้อเงินในเกมได้ แต่ก็อย่างว่าครับยุคนี้บริษัทเกมต้องหารายได้มากกว่าแค่ขายแผ่นเกมอย่างเดียวแล้วก็จบกันไปเลย ไม่งั้นบริษัทคงอยู่ยากแหละ ผู้บรรยายแม้จะมีเนื้อหาในการพากย์เพิ่มขึ้นครับ อย่างเวลาเราประกบคู่ปรับในอดีตกันน่ะ ก็จะบรรยายถึงเรื่องราวถึงแมตช์ในอดีตที่เขาเจอกันมาก่อน แต่แมตช์การปล้ำปัจจุบันไม่สนใจจะบรรยายเลยครับ พูดแต่เรื่องราวในอดีต แต่บางครั้งก็ดีเลย์ครับ เวลาใส่ท่านี้ไปตั้งนานแล้ว เพิ่งมาพูดอะไรแบบนี้ โหมดอาชีพผู้หญิงก็ไม่มีครับ เล่นได้แต่ผู้ชาย ให้คะแนนดีกว่าครับ แปดจุดสาม คะแนน ต้องบอกก่อนนะครับว่าคะแนนที่ให้นับตอนที่เซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เปิดอยู่นะครับ เพราะปัจจุบันมันปิดไปแล้วอ่ะ มันเลยขาดเนื้อหาบางอย่างไปพอสมควรเลย อาจจะทำให้ผู้เล่นใหม่ ไปเล่นตอนนี้ไม่ได้อรรถรสเท่าสมัยก่อนอย่างแน่นอนครับ แต่ถึงยังไงถ้าไม่เคยลอง ก็ยังแนะนำอยู่ดีนะครับ ต่อให้ไม่มีคอนเทนต์ออนไลน์แล้ว อย่างน้อยเนื้อหาที่อยู่ในเกมคุ้มค่าพอครับ เพราะเชื่อว่า โอ้โห ป่านนี้ราคาคงไม่ได้แรงแล้วอะ ถือเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ประสบความสำเร็จในด้านดี แล้วก็สร้างตำนานให้เป็นที่พูดถึงมากมาย โดยเฉพาะเป็นผลงานสุดท้ายของเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่ทำโดยทีมงานยุคก่อนจะแตกหักกับ ทู เค ก็เป็นการทิ้งท้ายได้สมศักดิ์ศรีพอสมควรเลย เพราะภาคต่อมาเป็นการพิสูจน์เลยครับว่าจะให้ใครมารับช่วงต่อเกมมวยปล้ำไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว และแม้แต่ตัวเองไปเริ่มทำเกมใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันครับ เกมมวยปล้ำนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะที่ใครจะทำได้ แต่ถ้าถามว่าภาคนี้ดีสุดสำหรับ ทู เค ไหม บางคนก็ชอบ ทู เค สิบสี่ สิบหก ไม่ก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อะไรแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบครับ แต่ก็สามารถพูดได้ครับว่าเป็นหนึ่งในเกมมวยปล้ำที่ดีที่สุดที่เคยผลิตมา ก็มารอดูกันครับว่า ทู เค ยี่สิบสี่ จะกลายเป็นเกมมวยปล้ำที่ดีที่สุดของ ทู เค ไปหรือไม่ หรือจะเป็นเสือนอนกินเหมือนเดิม ปรับนู่นนิดนี่หน่อยเอามาขายและ หรืออยากจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้เหมือนกับ ทู เค สิบเก้า ไว้ ก็รอรับชมจากช่องแฟนมวยปล้ำหลังจากเกมออกนี่แหละ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แฟนมวยปล้ำ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ